บางคนคิดว่า เวรกรรมของคนเรา สิ้นสุดลงเมื่อใด อภัยได้เมื่อใด เวรกรรมก็สิ้นสุดลงเมื่อนั้น ความเป็นเจ้ากรรมนายเวรก็ดี ความเป็นลูกกรรมลูกเวรก็ดี ทั้งสองอย่างนี้เกิดจากการที่เราและเจ้ากรรมนายเวรไม่ยอมให้อภัยกันและกัน ผูกอาฆาตจองเวรกันไว้ ทั้งที่การผูกอาฆาตจองเวรนั้น มิได้ให้อะไรตอบแทน นอกจากการสร้างทุกข์ให้แก่กันและกัน ดุจการทิ่มแทงกันด้วยมีด มีแต่จะสร้างรอยแผลและความเจ็บปวดด้วยกันทั้งสองฝ่าย เมื่อพิจารณาให้ชัดแล้ว เราจะเห็นได้ว่า ขณะที่เรามุ่งจะทำร้าย เพื่อที่จะแก้แค้นนั้น ทั้งเราและเจ้ากรรมนายเวร ต่างก็ตกเป็นทาสของกิเลส ถูกไฟแห่งโทสะเผาลนให้เจ็บปวดทั้งสองฝ่าย พระพุทธเจ้าตรัสว่า เวรใดๆก็ตามไม่อาจระงับดับลงได้ ด้วยการผูกโกรธจองเวรต่อกัน แต่จะระงับดับลงได้ด้วยการให้อภัยกัน และการที่บุคคลจะให้อภัยกันนั้น ภายในจิตใจต้องอบรมเมตตาธรรมให้บังเกิดมีมากๆ เพราะยิ่งมีเมตตาธรรมมากเท่าไหร่ การให้อภัย ก็จะทำได้ง่ายเท่านั้น เปรียบเหมือนเมล็ดพันธุ์พืชที่ปลูกบนพื้นดินได้รับการราดรดด้วยน้ำ ให้มีความชุ่มชื้น ย่อมเจริญงอกงามได้เร็วและสมบูรณ์ เมตตาธรรมจึงเป็นคุณธรรม ที่สามารถตัดห่วงโซ่แห่งเวรกรรมได้ เมื่อมีผู้ใดกระทำสิ่งที่น่าเจ็บใจ หรือสิ่งที่ไม่ชื่นชอบแก่เรา หากเรามีเมตตาพอ เราก็ให้อภัยเขาได้ ไม่ผูกโกรธต่อเขา เราก็จะไม่เป็นเจ้ากรรมนายเวรของเขา เมื่อเราไม่มีความคิดแก้แค้น เวรกรรมทุกอย่างก็สิ้นสุดลง สำหรับบุคคลที่มีเจ้ากรรมนายเวรติดตามอยู่ หรือกำลังชดใช้กรรมให้กับเจ้ากรรมนายเวรอยู่ก็ตาม การแผ่เมตตาเป็นประจำ จะช่วยบรรเทาความอาฆาตแค้นของเจ้ากรรมนายเวร ให้ลดน้อยเบาบางลงถึงกับหมดสิ้นไปได้ เพราะเมตตาธรรมที่เรากระทำให้เกิดมีขึ้น จะกล่อมเกลาจิตใจเราให้มีความอ่อนโยน พลังแห่งความอ่อนโยนนี้ สามารถส่งถึงผู้อื่นให้สัมผัสได้ ซึ่งเมื่อผู้ใดได้สัมผัสแล้ว ก็จะบังเกิดความอ่อนโยน อบอุ่น เบาสบาย เหมือนสัมผัสของสายลมกลางทุ่งกว้าง ที่ให้ความสดชื่นแก่ผู้ที่สัมผัส ฉะนั้น